เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณตองฝากให้ผมไปหามาเล่าแต่มันไม่อยู่อะไรฝากพี่แพรไปได้เผื่อพี่แพรไปเล่าให้พี่ตองฟังอีกรอบนึงเรื่องนี้จะเป็นโยกจากฝั่งญี่ปุ่นมาฝั่งมาเลเซียบ้างละกันจะชื่อเรื่องว่าโมนาแฟนดี
ไม่ต้องใส่ลมอ่ะ
คือโมนาแฟนดีเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นแม่มดแห่งมาเลเซียคือต้องเล่าก่อนว่าชีวิตของคุณโมนาแฟนดีเนี่ยมันน่ากลัวมากจนถึงขั้นเป็นที่กล่าวขานและเป็นแบบ Talk of the Town ของมาเลเซียแบบโอ้โหเรื่องราวใหญ่โตถ้าบ้านเราก็คือระดับที่วางไซยาไนด์ล่าสุดอย่างนั้นแอมไซยาไนด์แบบดังเบอร์นั้นเลยของมาเลเซียเว้ยถูกยกไปทำเป็นหนังด้วยนะและหนังเรื่องเนี้ยขึ้นชื่อว่าน่ากลัวและสมจริงมากจนถูกแบนในมาเลเซีย11
อ๋อ
ปีคือหนังสร้างเสร็จตั้งแต่ปี 2007 แต่ได้ฉายจริงๆคือปี 2018 อ่ะเรื่องราวเรื่องนี้ของโมนาแฟนดีนะเขาเกิดในปี 1956 เนาะคือโมนาแฟนดีสมัยเด็กเนี่ยเขามีความฝันอยากจะเป็นนักร้องหรืออยากเป็นคนมีชื่อเสียงมาตลอดอยากเป็นซูเปอร์สตาร์ว่างั้นเถอะจนพอเธอเติบโตมาเธอก็ได้เดินเส้นทางสายนักร้องแล้วก็ประสบความสำเร็จประมาณนึงเลยคือดังประมาณนึงเลยแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบพี่เบิร์ดบ้านเราอะไรเงี้ยแต่ดังมีชื่อเสียงแล้วกันจนกระทั่งชีวิตหนึ่งของเธอที่เป็นในฐานะศิลปินมันเริ่มถึงขาลงเธอก็ได้ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งให้ชื่อว่าแอฟเฟนดิไม่ใช่ชื่อว่าเขาชื่อว่าแอฟเฟนดิเลยคือแอฟเฟนดิเนี่ยการที่จะคบกับโมนาเขาได้ให้คำสัญญาไว้ว่าเขาจะทำให้โมนามีชื่อเสียงโด่งดังมากยิ่งขึ้นไปอีกแต่กลายเป็นว่าหลังจากแต่งงานกันไปชื่อเสียงกับอายุเธอมันสวนทางกันเลยยิ่งอายุมากขึ้นชื่อเสียงกลับลดลงมันทำให้เธอคิดโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาก็คือเธอจะปล่อยอัลบั้มเนี้ยออกมาใหม่เป็นอัลบั้มแบบสุดท้ายของเธอโดยใช้ชื่อว่าไดอาน่าหวังว่าจะเป็นอัลบั้มกู้ชื่อเสียงของเธอแต่กลายเป็นว่าปล่อยออกมาก็ไม่ประสบความสำเร็จก็เลยไปจบที่ว่าเธอไปนั่งคุยกับสามีเธอว่าทำยังไงดีคือเนี่ยเป็นศิลปินตอนเนี้ยชีวิตซูเปอร์สตาร์ของเธอมันมาไม่ถึงสักทีคือเธออยากเป็นดาวค้างฟ้าอยากใช้ชีวิตหรูหราอยากขับรถหรูอยากอะไรเงี้ยแอฟเฟนดีก็เลยถามว่าคือแค่อยากดังใช่ไหมอยากเป็นที่รู้จักอยากแบบมีชื่อเสียงไม่ต้องเป็นนักร้องนักแสดงก็ได้ใช่ไหมโมนาบอกใช่เขาแค่อยากมีชื่อเสียงอยากมีชีวิตหรูหราแอฟเฟนดีบอกได้งั้นเอาวิธีนี้ไปเราสองคนไปเป็นหมอผีกันแล้วมันกลายเป็นว่าทั้งสองคนก็เปิดสำนักทรงเหมือนประมาณว่าเขาเรียกว่าอะไรเปิดตำรับของตัวเองอะเปิดตำหนักของตัวเองเปิดอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าโมนากับแอฟเฟนดีโด่งดังมากๆในฐานะหมอผีเว้ยมีคนจากทั่วสารทิศของประเทศมาเลเซียล้วนเดินทางมาให้เธอทำของให้เธอปลุกเสกให้อะไรให้แล้วลูกค้าเธอใช้ชื่อเสียงที่เธอสร้างมาทั้งหมดในชีวิตอะคัดลูกค้าก่อนตาสีตาสาแถวบ้านไม่เอาต้องเงินหลักล้านเงินหลักแสนเท่านั้นถึงจะแบบให้เธอทำของให้ได้ทำคาถาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยและคือวิธีการเธอก็คืออยากรวยเหรอมาหากูเดี๋ยวกูทำของให้อยากมีชื่อเสียงเหรอมาหากูกูทำของให้ชื่อเสียงเธอถูกสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนดังมากดังจนถึงขั้นมีนักการเมืองที่แบบตัวเป้งเลยนะมาใช้บริการเธอเว้ยซึ่งนักการเมืองคนนี้เขาชื่อมัสลานนะเป็นสสของพรรคอัมโนมัสลานเนี่ยเป็นสสที่ดัง มากๆแล้วก็มีฐานเสียงที่แบบเพียบพร้อมอยู่แล้วอะคือตัวเองได้เป็นสสทุกสมัยโดยเป็นปกติอยู่แล้วแต่มัสลานเนี่ยเขามีความมักใหญ่ใฝ่สูงคือเขาอยากจะเสริมบารมีตัวเองให้มากขึ้นมากขึ้นไปอีกจนได้มาเจอกับโมนาเนี่ยแหละก็เลยมาบอกโมนาว่าเดี๋ยวเขาจะตบรางวัลให้เงินมูลค่าที่โมนาคาดไม่ถึงเลยให้ที่ดินให้อะไรต่างๆขออย่างเดียวเสริมบารมีให้มันเป็นผู้ยิ่งใหญ่โมนาก็เลยจัดการไปทำพิธีมาให้โดยพิธีแรกสิ่งที่โมนาทำให้กับมัสลานก็คือไปเอาหมวกกับไม้เท้าที่นางโมนาอ้างว่าเป็นของประธานาธิบดีคนแรกของประเทศมาเลเซียเอามาปลุกเสกใหม่แล้วมอบให้แก่มัสลานโดยมัสลานหูเห็นและชอบมากไม่ว่าจะไม้เท้าหรือไม่ว่าจะหมวกที่โมนาให้มามัสลานเชื่อมากว่าเนี่ยคือของที่ตกทอดมาจากประธานาธิบดีคนแรกของมาเลเซียเว้ยโดยค่าขู่ที่มัสลานต้องมอบให้โมนาก็คือ19ล้านบาท19ล้านบาทเนี่ยคือเป็นเหมือนพิธียาวยันพิธีสุดท้ายเลยโดยจะมัดจำก่อน4ล้านหลังจากได้คาถาได้หมวกไปนะไอ้มัสลานเนี่ยต้องมัดจำเงินให้โมนา4ล้านบาทและทั้งหมดที่เหลืออีก15ล้านบาทจะมอบให้หลังจากทำพิธีเสร็จโดยวันเวลาก็ผ่านไปเป็นเวลาที่โมนาขอเตรียมตัวเรื่องพิธีเนาะจนถึงวันดีเดย์ก็คือวันกรกฎาคม 1993 มัสลานเนี่ยได้รับสัญญาณจากโมนาว่าโอเคพิธีทั้งหมดพร้อมแล้วโมนาก็ทำการติดต่อมัสลานไปมัสลานก็เดินทางมาที่ตำหนักของโมนาเพื่อจะทำพิธีโดยในพิธีเนี่ยจะมีผู้ทำทั้งหมด3คนไม่รวมมัสลานนะคือจะเป็นห้องมืดๆห้องหนึ่งที่มีแบบว่าเครื่องรางของขลังเต็มห้องเลยภายในห้องจะมีมัสลานที่เป็นผู้ทำพิธีหรือผู้มาแบบเสริมบารมีแล้วก็มีโมนาที่เป็นแม่หมอแอฟเฟนดิที่เป็นสามีแม่หมอแล้วก็จูไลมี่ซึ่งจูไลมี่เนี่ยเป็นลูกน้องคนสนิทของโมนากับแอฟเฟนดิจูไลมี่ก็ทำการจัดวางรูปปั้นของขลังจุดเทียนทำพิธีทั้งหมดโดยโมนาก็ให้มัสลานเนี่ยนอนลงที่เตียงจากนั้นโมนาเธอก็แบบท่องคาถามุมท่องเสร็จปุ๊บก็เอาดอกไม้มาโปรยใส่มัสลานเว้ยแล้วก็บอกมัสลานว่าให้หลับตานะโดยพิธีเนี่ยห้ามลืมตาเด็ดขาดเพราะถ้าลืมตาปุ๊บพิธีทั้งหมดจะเป็นการยกเลิกเลยโมนาก็โรยดอกไม้โรยอะไรใส่มัสลานเว้ยแล้วก็พูดว่าเนี่ยสิ่งทั้งหมดที่กำลังตกใส่หน้ามัสลานมันคือเงินมันคือเงินชื่อเสียงอำนาจบารมีมหาศาลกำลังตกใส่หน้าให้จินตนาการว่าเนี่ยสิ่งทั้งหมดที่กำลังแบบปกคลุมใส่ตัวมัสลานเนี่ยมันคืออำนาจเงินบารมีอะไรเงี้ยพอมัสลานกำลังหลับตาอยู่แล้วก็กำลังเคิมกับสิ่งที่โมนาพูดนะว่าตัวเองกำลังจะได้ชื่อเสียงอำนาจบารมีทั้งหลายแหล่อันยิ่งใหญ่แล้วก็มีเสียงดังปั๊บ เป็นเสียงของจูไลมี่ที่เอาขวานสับลงไปที่คอมัสลานเลยเว้ยแล้วก็เสียงดังตับตับตับคือสับจนหัวของมัสลานหลุดออกจากร่างเลยแล้วจากนั้นตัวจูไลมี่ก็ถูกสั่งโดยโมนาว่าให้สับร่างกายของมัสลานทั้งหมดเป็น18ชิ้นแล้วก็เอาไปฝังไว้ที่หลังบ้านของเธอซึ่งแน่นอนช่วงแรกๆที่มัสลานหายตัวไปไม่มีใครรู้เพราะว่าสสมันจะตามตัวยากเป็นปกติอยู่แล้วแต่คนระดับสสพอมันหายตัวไปเกิน 2-3 วันมันเริ่มมีการตามหาละมันก็เลยเริ่มมีการประกาศตามหาออกข่าวว่าสสมัสลานหายตัวไปเว้ยขณะเดียวกันตัวจูไลมี่ดันซวยถูกตำรวจจับในข้อหาเล่นยาเสพติดกลายเป็นว่าเกิดการตรวจสอบบัญชีตรวจสอบอะไรไปเรื่อยๆกลับไปพบว่าเอ๊ะทำไมช่วงเวลาที่สสมัสลานหายตัวไปเนี่ยไอจูไลมี่กับไอสองผัวเมีย โมนากับแอฟเฟนดีเนี่ยมันถึงมีเงินเข้ามหาศาลเลยวะและมีการใช้เงินแบบโหมหาศาลผิดแบบผิดเลยเหมือนจากปกติก่อนหน้านี้ใช้เงินวันละ500 1,000 10,000อยู่ดีๆหลังจากวันที่สสคนนี้หายไปใช้เงินวันละแสนวันละล้านอย่างนั้นก็เลยเกิดการบุกเข้าไปจับที่บ้านเว้ยแล้วก็ทำการค้นหลักฐานค้นอะไรทั้งหมดก็กลายเป็นว่าไอ้ตัวจุไลมี่อ่ะกลัวความผิดก็เลยรับสารภาพเลยว่าทั้งหมดที่ทำเนี่ยเขาเป็นคนทำเองเขาเป็นคนสังหารสสมัสลานเองด้วยการใช้ขวานจากการทำพิธีเป็นคนหั่นศพ18ชิ้นเองอะไรเองกลายเป็นว่าทั้ง3คนถูกตำรวจจับแล้วต้องโทษประหารคือทั้ง3คนถูกหมายโทษเลยว่าต้องประหารแน่นอนในช่วงแรกตัวจุไลมี่รับสารภาพเรียบร้อยแล้วนะว่าตัวเองเป็นคนทำแต่ตัวโมนากับตัวแอฟเฟนดีไม่รับสารภาพเว้ยและทุกครั้งที่ออกสื่อนางโมนาจะยิ้มเว้ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยทุกคนที่มาทำข่าวหรือทุกคนที่คอยมาแบบถามข้อมูลเขาเลยเนี่ยแฟนคลับเขาทั้งนั้นเลยตอนเนี้ยเขามีชื่อเสียงแล้วเขาเป็นคนดังแล้วไม่ว่าใครก็ต้องการสัมภาษณ์เขาไม่ว่าใครก็ตามหาตัวเขาแล้วเธอก็ยิ้มทุกครั้งที่ต้องออกสัมภาษณ์ออกสื่อเว้ยเหมือนมีความสุขมากที่ว่าในที่สุดตัวเองก็ได้ออกข่าวหน้าหนึ่งทุกวันตัวเองได้เป็นดาวค้างฟ้าแล้วสุดท้ายอ่ะทั้งโมนาทั้งแอฟเฟนดีทั้งจุไลมี่ถูกประหารนะแล้วมื้อสุดท้ายที่โมนาขอคือไก่ทอดผู้พันจะไม่ใส่แบรนด์ถ้าสปอนเซอร์เราจะพูดชื่อแบรนด์ทันทีไก่ทอดผู้พันแล้วประโยคสุดท้ายที่เธอก่อนถูกแขวนคอเธอพูดว่าฉันจะไม่มีวันตาย จบอันเนี้ยเสริมเล็กเสริมน้อยคือตอนแรกอ่ะคนทั้งโลกเลยนะใช้คำว่าคนทั้งโลกนะเรื่องตอนเรื่องเกิดขึ้นทุกคนสงสัยไว้ว่าทำไมโมนาต้องฆ่าสสมัสลานทุกคนอ่ะพุ่งเป้าไปที่เรื่องเงินเรื่องทรัพย์สมบัติใช่ไหมแต่ถ้าลองฟังเรื่องราวดีๆแค่จบพิธีอ่ะเธอจะได้ตังค์19ล้านเลยนะเว้ยเข้าใจปะแล้วยิ่งถ้าสสคนเนี้ยชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไปอ่ะชื่อเสียงเธอดังขึ้นไปอีกเธอจะได้ตังค์มากขึ้นไปอีกเข้าใจปะ
อืม อืม
อือฮึ
ฉะนั้นสาเหตุการฆ่าไม่ใช่เรื่องตังค์เว้ยแน่นอน
อยากมีชื่อเสียง
กลับคิดว่าเพราะว่าแค่ว่าเธออยากออกข่าวหน้าหนึ่งทุกวันทุกวันและเป็นดาวค้างฟ้าที่เธอต้องการเธอเลยฆ่าคนเพื่อตัวเองออกข่าวหน้าหนึ่งทุกวันออกสื่อทุกวัน
อ๋อ
แล้วเพราะเวลาเธอออกข่าวเธอจะพูดเสมอว่าเนี่ยเธอมีแฟนคลับมาเต็มๆเลยมากันเต็มเลยอย่างนั้นแม่งน่ากลัวตรงนี้เว้ยคือเหมือนโรคจิตแบบเต็มขั้นเลย
โรคจิตแหละ
มีความสุขในการที่แบบมีคนมาสนใจไง
ใช่ใช่ใช่ซึ่ง่ถ้าใครอยากดูเรื่องราวของเธอแบบเป็นหนังนะมันมีหนังชื่อว่าดูกุลดูกันดูคุณดูคัน
ใช
DUKUN อ่ะลองไปดูกันได้แต่น่าจะหาดูยากหน่อยคือมันเป็นหนังที่บอกเนาะที่บอกไปตอนแรกที่เกริ่นให้ฟังว่าใช้เวลาสร้างเสร็จตอนปี 2007 แต่โดนแบน 11 ปีได้ฉายในปี 2018 เพราะว่าสมจริงเกินไป
มันชื่อไอ้นี่มันชื่อดึก
นั่นแหละ พี่ตองออกเสียงไปละไปลอง search กันได้ ก็คือหรือถ้า search ไม่เจอนะเอาเสียงพี่ตองตะเกียไปตัดแล้วก็ไป search Google ด้วยเสียง
ใช่ ดึก
นี่อีกทีหนึ่งเด็กประมาณนี้ประมาณนี้
ดึก ดึก